ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมา สอง ชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ ห้า Robux ถึง สิบห้า Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ link ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับถุงมือใหม่นะครับ ที่เพิ่งอัปเดตมานะ ซึ่งถุงมือชิ้นนี้นะครับ มีชื่อว่าถุงมือฟาร์มแมลงนะครับ ก็วิธีการรับถุงมือฟาร์มแมลงนะครับ เราจะต้องมีถุงมือบูมแมลงก่อนนะครับ ซึ่งถุงมือบูมแมลงนะครับ จะราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ วิธีการรับนะครับ ทุกคนจะต้องฆ่าคน ห้า คนนะครับ โดยการใช้ถุงมือบูมแมลงนั่นแหละนะครับ ก็ให้เราตบให้ตกขอบแมปนะครับ ห้า คนนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูคร่าวๆนะ ก็วิธีการรับก็จะประมาณนี้นะครับ คือการใช้บูมแมลงตีให้คนตกแมปให้ครบ ห้า คนนั่นแหละนะครับ ก็วิธีการรับถุงมือฟาร์มแมลงก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อกลุ่ม Discord กดตามแฟนเพจ แล้วก็กดซื้อกางเกงด้วย สำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ถ้าถามว่าถุงมือชิ้นนี้สามารถทำได้ในเซิร์ฟ วี ไอ พี หรือเปล่า ผมก็บอกเลยนะครับว่าผมไม่รู้นะ ให้ทุกคนไปลองกันเอาเองนะครับ ถ้าทำไม่ได้ก็คือ ทำในเซิร์ฟส่วนรวมนั่นแหละนะครับ